สำนักข่าวเอเจนซีส์ AFP ได้รายงานว่ามีผู้เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า 19 คน และบาดเจ็บร่วม 400 คน ระหว่างประท้วงในเนปาลหลังรัฐบาลกาฐมาณฑุ สั่งปิดกั้นโซเชียลมีเดียจำนวนมากรวม Facebook Instagram WhatsApp และ X ของอีลอน มัสก์หลังไม่ยอมลงทะเบียนภายใต้ข้อกำกับใหม่ ตำรวจเนปาลสลายดุใช้ทั้งแก๊สน้ำตา กระบอง กระสุนยาง รวมกระสุนจริงกับผู้ประท้วงกลุ่มเจน Z หลายหมื่นคน แอมเนสตี้สากลกดดันต้องเปิดสอบโดยละเอียด และเป็นอิสระและไม่ลำเอียง เดอะการ์เดียนของอังกฤษรายงานวันจันทร์ 8 กันยายนว่า ความไม่พอใจต่อการปิดกั้นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียหลายสิบ เกิดขึ้นทั่วกรุงกาฐมาณฑุ และเมืองต่างๆ ทั่วประเทศ ส่งผลทำให้ในวันจันทร์ประชาชนเนปาลหลายหมื่นคน ที่ส่วนใหญ่เป็นคนรุ่นใหม่ รวมตัวเพื่อต่อต้านการปิดกั้นการเข้าถึงโซเชียลมีเดีย ภายใต้ข้อกำกับใหม่ของรัฐ และการประท้วงยังลามไปถึงการต่อต้านต่อการคอร์รัปชันและระบอบอำนาจนิยม ภายในรัฐบาลนายกรัฐมนตรีเนปาล เคพีชามาโอลี ในกรุงกาฐมาณฑุเกิดการปะทะขึ้นระหว่างผู้ประท้วงและตำรวจเนปาล หลังบรรดาผู้ประท้วงพยายามฝ่าที่กั้น และเพื่อบุกเข้าไปในอาคารรัฐสภาและจุดไฟเผาประตูรั้ว สื่ออังกฤษชี้ว่าตำรวจตอบโต้ด้วยการใช้กำลังอย่างหนัก ยิงกระสุนจริงและแก๊สน้ำตา รวมไปถึงใช้กระบองตีผู้ประท้วง ยิงกระสุนยางและฉีดน้ำใส่ ตำรวจเนปาลยืนยันว่ามีผู้เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า 19 คนจากการบาดเจ็บสาหัสในการประท้วง รวมไปถึงการบาดเจ็บจากกระสุนที่ศีรษะและที่อก โดยส่วนใหญ่อาการเสียชีวิตเกิดขึ้นในกรุงกาฐมาณฑุ แต่มี2รายเสียที่ชีวิตในการประท้วงที่อิตาลี พร้อมรายงานว่ามีกว่า100คนบาดเจ็บและได้รับการรักษาที่โรงพยาบาล อย่างไรก็ตามในรายงานของ AFP ตัวเลขผู้เสียชีวิตอยู่ที่ 17 คน และอีกกว่า 400 คนได้รับบาดเจ็บ ซึ่งรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า 100 คน โดยการประท้วงเกิดขึ้นเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลเนปาลสั่งยกเลิกแบนโซเชียลมีเดียและแก้ปัญหาคอร์รัปชัน ทั้งนี้พบว่าแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียไม่กี่เจ้ารวม Facebook YouTube และ X ของมหาเศรษฐีอเมริกัน อีลอน มัสก์ ไม่สามารถเข้าใช้ได้ในเนปาลมาตั้งแต่วันศุกร์ หลังกาฐมาณฑุได้ปิดกั้นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย 26 เจ้า ที่พลาดการลงทะเบียนภายใต้ข้อกำกับใหม่หลังเส้นตาย สร้างความโกรธแค้นและสับสนให้กับผู้ใช้แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเหล่านั้น AFP รายงาน แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเป็นต้นว่า Instagram มีผู้ใช้ร่วมหลายล้านคนในเนปาลสำหรับความบันเทิงข่าวสารข้อมูลและธุรกิจ ซึ่งนับตั้งแต่รัฐสั่งแบนโซเชียลมีเดียพบว่ามีคลิปเสียดสีผุดเป็นดอกเห็ด เป็นคอนเทนต์เปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างประชาชนเนปาลหาเช้ากันค่ำทั่วไป และลูกหลานนักการเมืองเนปาลที่อวดรวยด้วยของใช้แบรนด์เนม และการไปพักผ่อนที่หรูหราและแพงได้ กลายเป็นไวรัลไปทั่ว TikTok ที่เป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่สามารถเข้าใช้ได้ AFP รายงาน แอมเนสตี้สากลออกมากดดันให้มีการสอบสวนโดยละเอียด อิสระและไม่ลำเอียง ต่อการตายของผู้ประท้วง พร้อมยืนยันว่ามีการใช้กระสุนจริงต่อผู้ประท้วง เจ้าหน้าที่เขตประกาศใช้เคอร์ฟิวในไม่กี่พื้นที่สำคัญของกรุงกาฐมาณฑุ รวมรัฐสภาที่พักประธานาธิบดีเนปาล และทำเนียบนายกรัฐมนตรีเนปาล หรือสิงหาเดอร์บาร์ เดอะการ์เดียนชี้ว่า รัฐบาลเนปาลประกาศว่ากฎเคอร์ฟิวจะยังคงใช้ในพื้นที่ที่เกิดความไม่สงบทั่วประเทศ ไปจนถึง 22 นาฬิกาของคืนวันจันทร์ ทั้งนี้การประท้วงใหญ่นี้ถูกตั้งว่าเป็นการประท้วงคนเจน Z ที่แสดงให้เห็นถึงความเคลื่อนไหวของเหล่ายุวชนคนรุ่นใหม่เนปาลต่อต้านการปิดโซเชียลมีเดียในประเทศ